สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องแรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ แต่จะเป็นหัวข้ออะไรนั้น เดี๋ยวตามคุณครูไปดูกันเลยนะคะ หัวข้อที่ 2 เรื่อง แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองค่ะ การออกแรงกระทำต่อวัตถุ อย่างเช่น การใช้มือดึงประตู การลากกระเป๋า การผลักรถเข็น เป็นการออกแรงที่วัตถุต้องสัมผัสกัน เพื่อให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ แต่ในชีวิตประจำวันนะคะ วัตถุบางชนิดสามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ต้องสัมผัส เพื่อส่งแรงกระทำ เช่น ปล่อยลูกโป่งให้ตกลงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำตามแนวดิ่งนั่นเองค่ะ เด็กๆตามคุณครูมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นการดึงดูดผงแม่เหล็กเข้ามาหาแท่งแม่เหล็กนั่นเองค่ะ โดยไม่ต้องใช้แรงสัมผัสนั่นเองนะคะ เราก็จะมาต่อกันเลยนะคะ การดึงหรือการผลัก เป็นการออกแรงที่เกิดจากวัตถุหนึ่งกระทำกับอีกวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสองนะคะ อาจจะสัมผัสหรือไม่ต้องสัมผัสกัน อย่างเช่น การออกแรงโดยใช้มือดึง หรือผลักโต๊ะให้เคลื่อนที่ เป็นการออกแรงที่วัตถุต้องสัมผัสกัน แรงจึงจะเป็นแรงสัมผัสนั่นเองนะคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆเรียนกันไปบ้างแล้ว เราก็จะมาลองทำกิจกรรมลองทำดูในหน้าที่ 82 ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ เขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่ภาพกับแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุให้สัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ ไปดูกันสิคะ ภาพที่ 1 เลยเด็กๆเห็นไหมคะ เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพแท่งแม่เหล็กกับเข็มทิศใช่ไหมคะ ข้อนี้เข็มทิศอาศัยอะไรนะ เป็นแรงสัมผัสวัตถุหรือแรงไม่สัมผัสวัตถุคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ก็คือแรงไม่สัมผัสวัตถุนั่นเองนะคะ ต่อมาเด็กๆมาดูข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ข้อที่ 2 เป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังลากกระเป๋าเดินทางใช่ไหมคะ ข้อนี้เป็นแรงอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ก็คือแรงสัมผัสวัตถุนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 เด็กๆดูสิคะ เขาจับแท่งแม่เหล็กใช่ไหมคะ ไปวางไว้บนผงแม่เหล็กแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นคะ เหมือนกับผงแม่เหล็กจะดึงดูดมาที่แท่งแม่เหล็กใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นแรง ใช่แล้วค่ะ เป็นแรงไม่สัมผัสวัตถุนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายเลยค่ะ คุณครูคิดว่าเด็กๆต้องทำได้แน่เลย ใช่ไหมคะ ข้อนี้คืออะไรคะ ข้อนี้เขากำลังตีลูกเทนนิส ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ก็คือแรงสัมผัสวัตถุนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหมคะเด็กๆ จากกิจกรรมที่เราได้ทำไปนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่า แรงที่กระทำต่อวัตถุมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะคะ ซึ่งแรงที่มากระทำต่อวัตถุนั้น มีทั้งแรงสัมผัสวัตถุ อย่างเช่น แรงดึง แรงผลัก และแรงไม่สัมผัสวัตถุ อย่างเช่น แรงแม่เหล็กดึงดูดวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กนั่นเองค่ะเรามาดูความรู้เพิ่มเติมกันเลยนะคะ การที่แม่เหล็กดึงดูดหรือผลักระหว่างแม่เหล็ก เป็นแรงที่เกิดขึ้นโดยแม่เหล็กไม่จำเป็นต้องสัมผัสกัน และไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็ก เช่น แท่งแม่เหล็กสามารถส่งแรงดึงดูดลวดเสียบกระดาษได้ โดยไม่ต้องสัมผัสกับลวดเสียบกระดาษ แรงแม่เหล็กจึงเป็นแรงไม่สัมผัสนั่นเองนะคะเราก็จะมาต่อกิจกรรมพัฒนาทักษะในหน้าที่ 83 กันเลยนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนะคะ เรื่องแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองค่ะ เด็กๆไปดูเลยนะคะ จุดประสงค์เขาบอกว่าสังเกตสำรวจและลงความเห็นจากข้อมูล เพื่อเปรียบเทียบยกตัวอย่าง แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุได้นะคะ ระบุปัญหาก็คือ แรงที่มากระทำต่อวัตถุทั้งแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุหรือไม่นะคะ สมมุติฐานก็คือการคาดคะเนของเรา เด็กๆคิดว่าเด็กๆก็ไปดูที่ระบุปัญหานะคะ เด็กๆคิดว่าจะมีผลหรือไม่มีผล อย่างแนวทางในการตอบของคุณครูนะคะ ก็คือแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสเนี่ยมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะคะ เราไปต่อที่อุปกรณ์ที่ต้องใช้กันเลยนะคะ ก็จะมีแม่เหล็กแล้วก็ตะปูค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกเด็กๆก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะคะ เดี๋ยวมาทดลองไปพร้อมๆกับคุณครูกันเลยนะคะ แต่ถ้าใครมีอุปกรณ์พร้อมควรจะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ ตามคุณครูไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาต่อเลยนะคะ เราจะทดลองแล้วก็พร้อมบันทึกผลในหน้าที่ 84 ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เขาบอกว่าสังเกตการเปลี่ยนแปลงเมื่อนำแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุนั่นเองนะคะ เด็กๆดูสิคะข้อที่ 1 การทดลอง เขาบอกว่าใช้มือจับที่ตะปู จากนั้นออกแรงผลักและดึงตะปู ผลการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นยังไงคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมคะ ก็คือ ตะปูเคลื่อนที่ตามแรงดึงและแรงผลักนั่นเองนะคะ ชนิดของแรงเป็นแรงแบบไหนคะ ก็คือแรงสัมผัสนะคะ เพราะเราใช้มือเนี่ยไปสัมผัส ตะปูนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ นำแม่เหล็ก2แท่งวางใกล้กัน โดยหันขั้วเดียวกันเข้าหากัน เอ๊ะ ผลจะเป็นยังไงนะ ผลก็คือนะคะ แม่เหล็กทั้งสองผลักกันค่ะ เอ๊ะ ชนิดของแรงก็เป็นแรงอะไรคะ แรงไม่สัมผัสนะคะ แม่เหล็กจะขยับห่างออกจากกันเลยค่ะ ถ้าเป็นขั้วเดียวกันนะคะเด็กๆ ต่อมาข้อที่ 3 นำแม่เหล็ก2แท่งวางใกล้กัน โดยหันขั้วต่างกันเข้าหากัน ผลปรากฏว่า แม่เหล็กทั้งสองดึงดูดเข้าหากันค่ะเด็กๆ ชนิดของแรงก็คือ แรงไม่สัมผัสค่ะ เพราะว่ามันดึงดูดเข้ามาเองนะคะ ต่อมา ข้อที่ 4 นะคะ นำแม่เหล็กวางเข้าใกล้กับตะปู เอ๊ะ ผลจะเป็นยังไงนะ ผลปรากฏว่านะคะ จากที่คุณครูทดลองแล้ว ตะปูเคลื่อนที่เข้าหาแม่เหล็กนั่นเองค่ะ ชนิดของแรงก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ ก็คือแม่เหล็กเนี่ยดึงดูดตะปูให้เข้ามาโดยที่เราไม่ต้อง จับไปใส่ใกล้ๆกันนะคะ ต่อมามาดูสรุปผลการทดลองด้านล่างเลยนะคะ จากการทำกิจกรรมพบว่าการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุเกิดจาก แรงที่มากระทำต่อวัตถุนะคะ มี2กรณีดังนี้ 1. แรงสัมผัสก็คือ การออกแรงดึงและผลักตะปูทำให้ตะปูเคลื่อนที่ตามแรงที่มากระทำนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่2แรงไม่สัมผัสก็คือ แรงดึงดูดและแรงผลัก ระหว่างแม่เหล็กสองแท่ง และแรงที่แม่เหล็กเนี่ยดึงดูดตะปูนั่นเองนะคะเด็กๆ จากการทำกิจกรรมนะคะ ทำให้ทราบว่าการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ เกิดจากแรงที่มากระทำต่อวัตถุนะคะ ซึ่งอาจเกิดจากแรงสัมผัสวัตถุ หรือแรงไม่สัมผัสวัตถุก็ได้นั่นเองนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหมคะเด็กๆ อย่าลืมอ่านทบทวนแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ